ทีนี้เหลือแม่ครับ ทีนี้เราจะเทแม่แบบไม่ต้อง ไม่ต้องถอดลูกนะครับผม นี่สาวตั๋นมีไอ้นี่ครับ ยอดเซียนอีกแล้วครับยอดเซียนอีกแล้ว อีกคนอีกขึ้นอีกจังหน่อย ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง อีกอีก อีกอีก เอายัง ขึ้นขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกคน มาเลยมาเลย มาเลย ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย ไปเลยไปเลย นี่คือเรามีระบบป้องกันไว้แล้วนะครับ ไม่ดราม่าเรื่องสายไฮดรอลิกนะครับ เยกเยกคุณ ยกเยกยกเยก ไปไปไป ไปไป พอแล้วไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกเยกยกเยก ไปไปไป ไปเลยไปเลย ยกอีกหน่อยทุกคน ยกขึ้นอีกหน่อย อีกอีกได้เยอะ ได้ได้อีก พอ หมดแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs>
ไม่ดราม่า
โอ้ยดราม่าให้ยังเขาเซียนแล้วเขาไม่ดราม่ากันหรอก <laughs> โอ้ย แคบสุดแล้วครับวันนี้ เลย ไม่เป็นไรช่างมันเหยียบไม่เป็นไร ลงไปเลย ลงไปเลยคุณ ยังจอดทำไม ลงไปเลย คุณ โอ้ไปล้างรถมาใหม่ อ๋อ <laughs> มันยันมันเหยียบลวดน้ำจับ เอาเบิ้งบัตรออกครับพี่น้องมัน <laughs> เข้ามาได้ออกได้ไหม <laughs> ซ้ายพี่ซ้าย พอ จวดเลย ตายแล้ว คุณ ถอยก่อนคุณถอยก่อน อ่า ถอยไปอีก จวดเลยมันจวดเลย จะได้วะ ยกดำยังไงทุกคน ถอยก่อนถอยก่อน จวด ยัง <laughs> ตายแล้ว มาใหม่สิคุณ เออ แรงๆเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอรถไถมาดึงดีกว่าเอา จากเรื่องเล็กๆครับเอาคุณ มามา ไป ไปเรื่อย <laughs> พอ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 แล้วพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ โอ้ยยิงหัวพังเลย <laughs> เอา สิออกไหน <laughs> โอ้ยของเจ้าของเองใครอยู่หรอก ตายแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกหางขึ้นเลย ป้ายกหางขึ้นเยก ยกหางขึ้น เออ ไปรถมาเป็นยังดอกรวดน้ำจับมันมาแทงทะลุดอก ยางงี้ปะนั่น
เนี่ยมันนี่พูด
เข้ากับไปเลยตัวคุณ มาเลย คุณปล่อยลูกหรือยังปล่อยลูกยังมาเลย เอาจากงานหน่อยๆก็เป็นงานใหญ่ๆ <laughs> ขึ้นมาได้ครับไส้ เลยไปเลย รถไปยังครับ
ไปได้หว่า ไปได้หว่า
<laughs>
แล้วว่าจะรถขึ้นได้ แล้วตรงนี้มันก็ดินไม่ใช่อีกนะแต่เพราะว่ามันเป็นทางของเดียวเนาะแคบหมด
มันเลี้ยวยากยังวะ ไป ไปเลย นี่เป็นพื้นผิวจราจรที่เทครับ หนึ่งพ่วงครับเนี่ย ทีแรกกะว่าสองพ่วงจะพอครับ ทีนี้มันไม่พอ เมื่อกี้เข้าครับ ทีนี้ออกครับ ออกได้ปะเนาะตันได้บัด <laughs> เลย มามา มามามา มาเลย มาเลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพุดพุดเดี๋ยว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  ถอยขึ้นไปเนี่ยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ยังวะ ถึงแตกวะนี่
ยังยัง
บอม กันเฮาเลยลงมาที่แตกปะ
ใส่อยู่มั้ง
เอามามากัน มามา นิดนึงนิดนึง มามามา มามามา มา มาเลยมาเลย ผ่านแล้วมาเลย มามา <laughs> ไปไป โอเค ไป
เอาอีกเชียวยี่ดิ
ฮะ
เอาอีกเชียวยี่บอก
เดี๋ยวมือได้พร้อมค่อยมา
เออ เรื่องกันเด้อ
มือได้พร้อมค่อยมา
บ๊ายบาย
<laughs>